คุณกำลังมีปัญหาการเลือกสุ่มตู้ใช่หรือไม่ วันนี้เราจะทำการบอกกันนะครับว่าตู้นี้มีความน่าสุ่มมากแค่ไหนกับทีวี Niroohp <laughs> Let's go ก็สวัสดีที่คนใช้ออกซิเจนหายใจในตอนนี้ด้วยนะครับ อยู่กับ Dragon Ball Legends อีกแล้วนะ โดยในวันนี้เนี่ยไม่ทำการเล่นอะไรนะครับ แต่ว่าจะมาสรุปตู้นี้ให้ฟังนะครับ The Power of Saiyan เองนะ คือตู้นี้เนี่ยเป็นตู้เบจิต้าที่อาจเรียกว่ามีคนหลายๆ คนในกังขาว่ามันไม่น่าสุ่มเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมมาสุ่มให้ฟังนะครับว่าตู้นี้มีอะไรดีบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูที่ feature character ของตู้นี้ก่อนเลยนะครับ โดยใน feature character ของตู้นี้นี่นะ มันจะมีใหม่แค่ 2 ตัวละครเท่านั้นนะครับ ก็คือเจ้า Super Vegeta LF นะครับ แล้วก็ Android 16 นั่นเองนะ โดย Super Vegeta เนี่ยผมให้คะแนนไว้ประมาณ 7 คะแนนแล้วกันนะครับ ผมถือว่าตัวละครไม่ได้น่าเกลียดมากๆเลยนะ มันใช้ได้นะครับ เยี่ยมอยู่ ตัวถัดมาคือ Go Freeze ครับ ตัวนี้ผมให้มากกว่าเจ้า Super Vegeta ซะอีกนะครับ ตัวละครนี้ที่ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยควรมีติด ID เลย ควรจะมีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากไป High Rank เนี่ย คือเป็นตัวละครที่มีประโยชน์มากๆนะ แล้วก็ใช้ได้หลากหลายสถานการณ์สุดๆไปเลยนะครับ ตัวถัดมานะครับเป็นเจ้าเบบูทังเนาะ ตัวตรงนี้เนี่ยผมให้ไว้ไม่เยอะมากนะ ให้สัก 5-6 คะแนนพอนะครับ มันไม่ได้แย่แล้วมันก็ไม่ได้ดีขนาดแบบ so far so good นะครับ มันไปได้ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีฝีมือที่เข้มปักเนี่ยตัวนี้ก็ดีอยู่นะครับ ตัวถัดมาทั้งสีเขียว LF นะ ตัวละครนี้ที่ผมให้ไว้สัก 7 สัก 6 แล้วกันนะ มันไม่ถึงเบต้าตัวใหม่นะครับ แต่ว่าใช้ได้อยู่ แล้วก็เซลล์มึงเอาไป 4 พอนะครับ รอเซงไคนะ อ่ะเบต้ามึงเอาไป 2 พอไอ้เหี้ยมันไอ้นี่ผมให้สัก 5 แล้วกันนะครับ พอใช้งานได้อยู่นะ อ่ะ แล้วก็ไอ้เจ้านี่นี่ผมให้สัก 6 แล้วกันนะครับ ไม่ถือว่าแย่มากอะนะ ตอนนี้ทุกคนน่าจะรู้คะแนนแบบทุกตัวละครกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันบ้างนะฮะว่าข้างตู้มันเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ไม่ใช่ feature character นะครับ อย่างแรกเนี่ยผมบอกกันหมดแล้วเนาะ Sparking ธรรมดาเนี่ยผมถือว่าแอบน่ากลัวพอสมควรเลยนะครับ มันเป็นตัวเกลือๆที่เกลือ 100%เลยนะครับ ไม่มีตัวไหนที่มันแอบดีจนเกินไปเนาะ ถ้าเกิดผมมองว่าใช้งานได้ดีสุดเนี่ยคือเจ้าโกฮังตัวนี้เลยนะครับ พี่แกเพิ่งกลับมาครั้งแรกด้วยนะ รู้สึกว่าผมจะเพิ่งเห็นมันนะ ก็ผมอยากได้พอสมควรนะครับ เป็นตัวละครที่defense ไทยและก็ buff เพื่อนนะเนาะ ก็โดยรวมแล้วเนี่ยตู้นี้เนี่ยผมจะให้ไว้ 6.5 คะแนนนั่นเองนะครับ เพราะว่าความสามารถเนี่ยถือว่าใช้งานได้เลยนะ และตู้นี้เนี่ยคุณสุ่มจนได้ดาวเยอะพอสมควรก็โอเคเหมือนกันนะ เพราะว่ามีโกฟรีให้คุณได้เก็บมันเอง มาเดี๋ยวมาดูความสามารถของเบต้าก่อนเลยนะครับ เบต้ามีอะไรดีบ้างเนาะ โดยเบต้าเนี่ยผมจะเปิดไปไว้เป็น 3 ดาวพอนะครับ เพราะสุ่มในตัวเดียวก็จะมีแค่ 3 ดาวแล้วเนาะ เลือดเบต้าบอกจริงถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับ damage เนี่ยถือว่าแรงใช้ได้พอสมควรนะ อาการเทลไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยนะว่ามีความสามารถอะไรบ้างนะครับ หมัดกับ blast เนี่ยเหมือนกันเลยนะ เมื่อทำการโจมตีนะครับมันทำการลดคีฝั่งนู้น 30 นะ แล้วหมัดเนี่ยมี Blast Armor ให้ด้วยนะครับ ในส่วนของการ์ดฟ้านะครับ การ์ดฟ้าเนี่ยเมื่อกดปุ๊บเนี่ยฝั่งนู้นเด้งเลือดน้อยลง 70%เนาะ ทำลายไพ่ทั้งหมดของเรานะครับเป็นการบวก damage ให้เราแทนนั่นเอง แล้วก็มี Blast Armor นะครับ มันเป็นท่าพุ่งเข้าไปอะในส่วนการ์ดเขียวสุ่มไพ่1ใบนะครับรีคิเนาะเพิ่ม unique gauge เพิ่ม damage รีเลือดเร็วอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ค่าลดการ์ดฟ้าลง 15 เอง พังไพ่ฝั่งนู้น2ใบนะครับ ในส่วน ultimate นะครับ ก็เมื่อทำการกดแล้วเนี่ยแรงขึ้น 40%เนาะ มี Endurance Nullify ตีผู้เล่นตายเลยทันที ถ้าเกิดว่า unique เต็มนะครับ Ultimate แรงขึ้นอีก 30%ฝั่งนู้นโดน damage แรงขึ้น 30% ก็คือโดนแรงขึ้น 100%เนี่ยไม่รู้มันจะแยกน้ำตีเลยนะครับ ถัดมานะครับก็คือ Main Ability เนาะ กด main ปุ๊บเรียก ultimate ขึ้นมือรีเลือดนะรีคีเพิ่ม unique gauge นะครับรีเกจหลบด้วยการ cover change 10 วิทำลายแล้วก็บอลฝั่งนู้น1ลูกนะครับ แล้วก็ Z ability ขั้นที่2นะครับ ก็ให้ Beta Care แล้วก็ Episode Saga Cell นะครับ โดยบวก damage หมัดแล้วกันหมัดถึง 26% เลยนะ ก็ถือว่าไม่ได้น้อยมากเลยครับ ในส่วนของ unique อันแรกนะ ก็เมื่อเริ่มเกมมานะ พี่แกทำการรี unique 30%นะครับ damage แรงขึ้น 100% เลยนะ และ damage เบาลงจั่วไพ่เร็วขึ้นเนาะ ลงสนามมาจั่วหมัด1ใบนะครับ แล้วก็อะไรเอ่ย damage หมัดถัดไปแรงขึ้นเหรอ ใช่ 50% เนาะ ล็อกฝั่งนู้นห้ามสับตัว 2 วินาทีด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนในทีมเราตายไปแล้ว 2 ตัวเนาะ ลงสนามมารีเลือด 20%เพิ่ม unique gauge 50%แล้วก็ทุก 3 วินะที่อยู่ในสนามนะครับ พี่แกจะรีเลือด 3% รีคี 20 นะครับ แล้วก็ damage แรงขึ้น 20%สูงสุดถึง 60 เลยนะครับ ความสามารถจะถูก reset นะ ถ้าเกิดว่าพี่แกเนี่ยมันเปลี่ยนตัวเข้าไปอะเนาะ แล้วก็ฝั่งนู้นเนี่ยอะไรเอ่ย รับ damage แรงขึ้น 10%นะครับ 10 วิ บวกค่าการทั้งหมดอีก3เวลา 10 วินะครับ เมื่อศัตรูทำการสับตัวระหว่างป่าเบอยู่ในสนามเนาะ ทำการเพิ่ม damage 15% 10 วินาทีนะครับ ลดเวลาในการสับตัวให้เพื่อน 2 วิ ใช้งานได้ 5 ครั้งเนาะ ลดคีฝั่งนู้น 20 ฝั่งนู้นเนี่ยโดนหมัดบาสเนี่ยแรงขึ้น เอ้าไม่ใช่นะครับ ฝั่งนู้นหมัดบาสเนี่ยแรงขึ้นเบาลง เอ้ยเบาลง 10% แม่นขึ้นอะไรล่ะ แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ ค่าการ์ดฟ้า ค่าการ์ด Awakening ค่า Ultimate อะไรเนี่ย เบาลง 30% เนาะ เป็นเวลา 10 วินาทีด้วยนะครับป่าเบ้ใน unique ที่2เนี่ยสามารถ cover change หมัดต่อการ์ดฟ้าได้นะ ระหว่างที่อยู่ในสนามเนี่ยป่าเบทำการรี unique นะครับ ซึ่งถือว่าใช้เวลาในการรีไม่นานนะ เฉลี่ยประมาณเกือบๆ10 วิ 10 วิกว่าๆได้เนาะ ประมาณนั้น เมื่อ unique เต็มนะครับ รีเกจหลบเนาะ 100% เลยนะครับ เยี่ยมมาก แล้วก็ทำการล้างสีเนี่ย 15 วินาทีเลยนะครับ อ้อ แล้วก็รีเกจหลบมาใช้งานได้แค่ 3 ครั้งนะ แต่ว่าล้างสีใช้ได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่สามารถถูกยกเลิกได้นะครับ เป็นล้างสีแบบโจมตีทำ damage ได้ด้วยนะ เป็นไง แจ่มปะล่ะ แล้วก็ยังมีการ cover change 10 วินาทีด้วยนะครับ ยกเลิก buff แย่งเราออกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็การ buff แย่อีก10 วินาที ล็อกการ์ดฟ้า Ultimate Awaken ฝั่งนู้นนะครับ 5 วินาทีเนาะ ล็อก Rising ล็อก main ด้วยนะครับ อีก 5 วิ แล้วก็ระหว่างที่ตัวละครนี้นี่ unique gauge เต็มนะครับ damage แรงขึ้น 30% จั่วไพ่เร็วขึ้น 1 ระดับเนาะ ถ้าเกิดว่าความสามารถมันเนี่ย unique gauge เนี่ยถูก reset เป็น zero นะครับ คือถูก reset ก็ต่อเมื่อมันเข้า standby ไปเนาะ มันจะแบบว่าไม่ใช่อยู่ๆความสามารถจะถูก reset นะครับ เมื่อมันเข้า standby ปุ๊บ ความสามารถจะถูก reset นั่นเอง พอถูก reset แล้วเนี่ยรีเลือด 10% รีคี 20 ไปเพื่อนนะครับ เพื่อน damage แรงขึ้น 20% 15 วิ แล้วถ้าเกิดว่า unique gauge เราเต็มนะครับ มันรีเลือดให้ตัวเองเนี่ย 10%ด้วยนะลดเวลาการสับตัวตัวเองอีก 4 วินาทีด้วยนะครับ ก็ถือว่าไม่แย่เลยนะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในเกมนะครับ ว่าความสามารถจริงๆมันเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยส่วนตัวผมมองว่าป่าเบเป็นตัวละครที่น่าสุ่มประมาณนึงเลยนะ ไม่ได้แย่นะครับ ดูดิแป๊บเดียวเองนะ เดี๋ยวลองดูเวลานะครับ unique เท่าไหร่ 7 วิโอเค แปลว่า 1 วิต่อ1ไอเนี่ย1วิต่อ 10%นะครับ เพราะงั้นไม่ได้น้อยเลยนะ พอการ์ดเขียวก็ยังสามารถเพิ่มได้อีก2วิด้วยนะครับ เท่ากับว่าคุ้มมากๆ เนี่ยเมื่อมันทำการโจมตีเนี่ยผมจะลอง side step อย่างเดียวนะครับ ว่า side step แล้วเนี่ย มันจะสามารถต่อไพ่ได้กี่ใบนะ2นะครับ 3 4เดี๋ยวหน้าเพิ่มเวลารีคีกันแล้วนะครับ5มาอีกใบไหมฮึบ6เป็นไง แล้วผมกด main ต่อเป็นไงเนี่ยดูดิ โอ้ชิว7นี่ใช้หนึ่งนะครับ8คือชิวๆ8ใบอ่ะถ้าเกิดว่าไม่ติดว่าเป็นการ์ดฟ้ามันยังต่อได้นะ หรือถ้าผมชาร์จ step ผมก็ยังยาวได้อีกนะครับ เพราะงั้นผมมองว่าค่อนข้างจะดีนะป่าเบเนี่ยไม่ได้แย่เลยนะครับ unique มันไม่ได้รีช้าขนาดนั้นแล้วไพ่แม่งเรียกอย่างตึงอ่ะดูดิครับไพ่แป๊บเดียวมาเนาะไม่แย่เลยนะครับ ผมมองว่าใช้งานได้ดีพอสมควรเลย มาในส่วนของข้างตู้นะคือตัวละครใหม่นะครับไอ้เจ้า Android 16อะนะ Android 16 ตอนแรกผมนึกว่ามันจะกากนะครับแต่ว่าไม่แย่เลยนะถือว่าใช้งานได้ดีทีเดียว แต่ว่า tag มีแค่ Android นะครับเพราะงั้นเล่นได้ทีมน้อยมากๆ เลือดถือว่าน้อยพอสมควรนะครับ damage อะไรก็เบากว่าป่าเองนะก็เป็น melee type เหมือนกันนะครับในส่วนของ art เนาะเมื่อทำการโจมตีเนี่ยฝั่งโน้นโดน damage แรงขึ้น 10%นะเป็นเวลา 10 วินาทีนั่นเอง ในส่วนของการ์ดฟ้านะครับ Rocket Punch นะแม่งท่าแม่งตลกดีนะครับก็เมื่อทำการกดนะแล้วยังไงเอ่ย ไม่จำเป็นต้องกดโดนศัตรูด้วยนะครับทำการจั่วไพ่ขึ้นมือ2ใบรีคี20 รีเกนหลบ 70% นะครับการ์ดฟ้าแรงขึ้น 30% เลยนะแล้วก็การ์ดเขียวนะครับพุ่งเข้าไปนะเหมือนจะเป็นการจับด้วย การ์ดเขียวนะครับ damage แรงขึ้นการ cover chain ทำลายไม่ใช่ทำลายสิการโดนทำลายไพ่นะครับอย่างเจ้าโกเจต้าบูอย่างนี้สีม่วง UL นะครับถ้าเกิดว่ามัน unique เต็มเนี่ยมันจะพังผัดเอ็มพังหมัดในมือใช่ไหมถ้าเกิดว่ามีความสามารถนี้ก็คือหมัดไม่ถูกพังนั่นเองนะ ถ้าเกิดว่าจับโดนนะครับเรียกหมัดขึ้นมือ1ใบต่อทุก combo เลยแล้วก็อี Blast Armor ด้วยนะครับอ๋อแล้วก็เรียกดราก้อนบอลขึ้นมือได้1ลูกด้วยนะสามารถใช้งานได้2ครั้งนะครับ ในส่วนของ ultimate นะครับเมื่อทำการกดเนาะรีเกตหลบอีกแล้ว 70% นะครับมี Endurance Nullify ด้วยนะคือตีพวกเลือดเด้งเนี่ยตายเลยนะครับผม แล้วก็ ultimate แรงขึ้น 30% นะครับและที่ผมว้าวมากๆเลยนะ คือมันสามารถตีให้พวกเลือดเด้งตายเนี่ยเป็นเวลา50วินาทีเลยอ่ะไอ้ชี่แม่งดีมากเลยเนี่ยกด main แล้วแบบ ตีพวกเลือดเด้งตายเอามาไลซงไลซิ่งอะไรอย่างงี้นะครับแล้วไม่สามารถโดน cancel ได้ด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าตัวละครอื่นอย่าง Android 17 อย่างเงี้ยมันจะยกเลิกความสามารถไอ้นี้ได้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดมันบอกว่าไม่สามารถ cancel ได้นี่ก็น่าสนใจมากๆเลยนะ ดีอ่ะ แต่นั้นบอก Nullify หรือเปล่าไม่รู้เลยนะครับต้องลองดูเมื่อกดโดนเนาะจบให้เร็วขึ้นหนึ่งระดับอีก50วิเลยโอ้โหคือมันยังไงมันต้องโดนอะ ultimate มันถึงจะดีนะครับโอกาสติดคีเพิ่มขึ้นอีก 30% 50 วิเนาะพังไพ่ฝั่งนู้นทั้งหมดนะครับแล้วก็ล็อกตัวฝั่งนู้น5วินาทีก็คือเอามายำต่อเลยนะครับในส่วนของ main นะครับพังไพ่ตัวเอง1ใบเนาะเพื่อเรียก ultimate ขึ้นมาแทนรีเลือรีคิ damage แรงขึ้น 20% นะครับแล้วก็จั่วไพ่เนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยช้าลง 1 ระดับด้วยนะครับ เป็นเวลา 15 วินาทีนั่นเอง ในส่วนของ Ability นะครับ บวกให้แค่ Android แล้วก็ Episode Cell Saga เหมือนเดิมเลยความสามารถป่าเบเป๊ะๆเลยนะครับ บวก 26% ให้กับหมัดบาสนะ เอ้ยในส่วนของหมัดนะครับ แล้วการหมัด unique อันแรกนะครับ อะไรเอ่ย รับ damage ที่เป็น Impact Explode แล้วก็ Slice Damage เนี่ยเบาลง 15%เนาะ ก็คือมันเป็นประเภทแบบว่าการฟงการฟ้าอะไรพวกนี้จะตีเบาลง แล้วก็พวกหมัดเนี่ยเบาลงนะครับ มันจะโดน damage ได้น้อยลงนั่นเอง เมื่อเริ่มเกมมา damage เพิ่มขึ้น รับคีไม่ใช่รับ damage เบาลง รีคีเร็วขึ้น จั่วไพ่เร็วขึ้น 1 ระดับถาวรนะ การสถานะที่ปกติต่างๆนะครับ บวกค่าบาร์ได้เพื่อน 30% ด้วยโอ้โหถาวรด้วยดีมากเลยนะครับ ลงสนามมารีคี damage เพิ่มขึ้นอีกแล้ว 90% หมัดแรงขึ้น 20% แล้วก็การสถานะต่างๆที่ไม่ดีเนี่ยตลอดนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรเลยนะครับเนี่ย ฝั่งนู้นเนี่ยตีเราเบาลง 10%เนาะสำหรับหมัด blast นะครับ มันคือมันติดสถานะอันเองเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมเหมือนป่าเบเลยนะครับ การฟ้า Ultimate Awaken อะไรพวกนี้เนี่ยเบาลง 30%ด้วยนะ แล้วก็ล็อก Rising Rush ฝั่งนู้น 5 วินะครับ ผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เกมมันนิยมแบบนี้หรือเปล่านะ คือมันทำให้หมัด blast ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเบาลง 10%ตลอดเลยนะครับ แล้วก็เมื่อตัวละครนี้ทำการกดหมัดหรือว่ากด blast เนาะ มันทำการเรียกการเขียวขึ้นมือ 1 ใบนะครับ ใช้งานได้ครั้งเดียว รีเลือด 3% รีคี 10 นะครับ เมื่อตัวละครนี้ทำการปัดหลบทำการเรียกการ์ดเขียวอีกแล้วนะ ใช้งานได้ครั้งเดียวเหมือนเดิมนะครับ ค่าการ์ดเนี่ยลดลง 5 เนาะเวลา 10 วิ เด้งเลือดแรงขึ้น 20% 10 วินาทีด้วยนะครับ แล้วก็ความสามารถที่ 2 นะ สามารถ cover change หมัดต่อการ์ดฟ้าได้นะ ซึ่งมันจะสุ่มพังไพ่ตัวเองใน1ใบนะครับ เพื่อเรียกการ์ดฟ้าขึ้นมาแทนนะ ก็คือสามารถ cover change มาแล้วต่อการ์ดฟ้าให้ทันทีเลยนะครับ บังคับใช้ได้เลยก็ถือว่าเยี่ยมนะ แต่ว่าสามารถใช้งานได้ 3 ครั้งนะครับ สามารถรีเลือดตัวเองได้ 15% เนาะ แล้วก็รีคี 30 นะครับ นอกจากนี้นี่ยังรีเลือดให้เพื่อนเนี่ย 10% ด้วยนะ ที่ไม่ใช่ตัวละครนี้นะ เป็นจำนวน 3 ครั้งนะครับลดคีฝั่งนู้น 30 ทำการล็อกไว้ฝั่งนู้น 1 ใบนะเป็นเวลา 10 วินะครับ โดยทำการสุ่มเนาะ เมื่อ cover change มานะครับทำลายการ์ดเขียวการ์ดฟ้าฝั่งนู้นเนี่ยออกทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็ล็อกสับตัว 3 วินาทีด้วย เฮ้ย นี่มันเป็นตัวละครที่ assist ดีพอสมควรเลยเนี่ย แล้วก็ทุกครั้งที่ตัวละครนี้นะครับ โดนโจมตีด้วย art เนาะ รีเลือด 5% นะครับ โอ้โห มันแจ่มเว้ย แล้ว อุ้ยมันดีอ่ะ ผมไม่รู้จะพูดอะไรมันดีอ่ะ ความสามารถมันใช้งานได้จริงนะครับ รีเลือด 5% นะ สามารถใช้งานได้ 2 ครั้ง ความสามารถถูก reset นะครับ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนตัวละคร damage แรงขึ้น 50% 10 วินาทีด้วยนะครับ เมื่อตัวละครในทีมเนี่ยที่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ โดนโจมตีเนาะ มันจะ damage แรงขึ้น 10% นะ เป็นเวลา 20 วินาที แล้วก็ลดเวลาในการสับตัวตัวเองอ่ะ เป็นเวลา 1 วิด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ไม่ได้ย่ำแย่มากนะ โดยส่วนตัวนี้ผมแอบชอบอยู่นะ อย่างที่บอกนะครับ ตู้นี้ผมให้ประมาณ 6.5 ผมมองว่ามันน่าสุ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครลังเลเนี่ย ระหว่างตู้นี้กับเจ้าตู้นี้นะ ถ้าใจผมนะ ผมเชียร์เจ้า Super 17 มากกว่านะครับ เพราะว่า Super 17 เนี่ยตัวละครที่มันใช้งานได้จริงมีมากกว่านะ อย่างไอ้เจ้า Super 17 เนี่ยใช้ได้จริง แกมมาใช้ได้จริง MVP 17 ก็ใช้ได้จริงนะครับ จีเลนเนี่ยถ้าเกิดว่าเซงไคก็ยังใช้ได้จริงอีกนะครับ ไอ้บูล่านี่ก็มันก็เฉยๆนะครับ ไอ้นี่ก็พอใช้ได้นะครับ Android 8 เนี่ย โดยส่วนตัวก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ผมก็เชียร์ตู้นี้มากกว่า ตัวนี้ผมให้สัก 7.5 นะ ตัวนี้ 6.5 นะครับ แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าตู้นี้เนี่ยคุณอยากได้โกฟีสเนี่ยผมแนะนำมากๆเลยนะครับ หรือถ้าคุณมีตัวละครที่ยังน้อยๆเนี่ยมาเอาตู้นี้ก็ได้นะ มาเอาโกฟีสไปก่อนนะครับ พอได้โกฟีสมาปุ๊บค่อยมาเอาซูเปอร์17 ก็ได้นะครับยังไงอวยแบบอวยข้างตู้มากกว่าหน้าตู้อีกนะคุณเนี่ย ไปนะครับ เดี๋ยวเจอในคลิปหน้านะฮะว่าเป็นตัวอะไร let's go บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะฮะ